สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ผมก็อดยิ้มไม่ได้นะครับพอดีไปเจอคลิปสั้นนะฮะ ที่นักข่าวสายกีฬาไทยเราเนี่ยทำคลิปน่ารักน่ารักนะครับของโค้ชมาซาดะอิชิเนี่ย พูดไทยคำว่าส้มตำไม่เผ็ดนะ <laughs> คือหลังเลิกงานนะฮะตอนเย็นเนี่ยส่วนมากแล้วอิชิเขาชอบกินส้มตำนะครับ ก็จะไปสั่งแม่ค้าเป็นภาษาไทยว่าส้มตำไม่เผ็ดนะ ก็ถือว่าเป็นคลิปที่น่ารักคลิปหนึ่งครับ ที่เราดู เป็นบุคลิกของเฮดโค้ชทีมชาติไทยเรานี่แหละครับซึ่งตอนนี้เนี่ยตอนนี้อิชิกำลังอยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับประมาณสิ้นเดือนก็จะกลับมาแล้วครับประมาณอาทิตย์หน้านี่แหละ ก็จะกลับมาทำทีมชาติไทยต่อนะครับหลังจากมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำได้มอบหมายให้เขาเนี่ยดูแลทีมชาติไทยชุดใหญ่ แล้วก็ทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ซึ่งเป็นชุด บี เรียกว่าชุด บี แล้วกันนะครับของทีมชาติไทยเราเนี่ยที่เป็นทางการนะ ก็ถือว่าบุคลิกของเขาเนี่ย โค้ชคนนี้นะครับมาซาดะอิชิอิเนี่ย เบื้องหลังนะผลงานที่เขาทำมาเนี่ย ผมคิดว่านะมันอยู่ที่ความคิดนะวิธีคิดของเขาแล้วก็ ความคือการแยกแยะนะครับว่า อะไรคืออะไรไม่มาผสมปนเปกันนะ เขาก็มีความเป็นมืออาชีพในระดับหนึ่งอ่ะคือเขามีความเป็นคนญี่ปุ่น ที่เขามีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของเขานะครับก็ทำงานตลอดเวลาขยันขันแข็งติดดินครับ แล้วก็อะไรก็ตามแต่ที่มันเป็นเรื่องภายนอกเรื่องดราม่าเรื่องไม่เกี่ยวกับเกมไม่เกี่ยวกับงานเนี่ย เขาจะพยายามขจัดออกแล้วไม่เอามาคิด เนี่ยเป็นคุณสมบัติที่ผมคิดว่าเราน่าจะมองสิ่งที่ดีของอิชิเนี่ยเป็นตัวอย่างเลยในการก้าวเดินต่อไป ไม่ว่าเราจะทำอะไรนะครับ สิ่งดีเราก็ต้องชมเชยกันว่าดีครับ แต่ส่วนข้อเสียอะไรต่างๆที่เพื่อนๆมาบอกว่าเกี่ยวกับเรื่องการตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องการ เปลี่ยนตัวผู้เล่นการเลือกตัวผู้เล่นอะไรก็ตามแต่นะ ผมคิดว่าเรื่องเหล่านี้เนี่ยมันยังไม่มีรายละเอียดที่บ่งชัดนะครับอย่างที่ผมบอกมันยังไม่ได้ขึ้นศาลนะครับยังไม่ได้สืบพยาน อ่ายังไม่มีการไต่สวน ว่ามันจริงหรือไม่ ไอ้เรื่องเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่เราพิสูจน์ไม่ได้และเราก็คิดว่ามันเป็นเรื่องที่สำหรับผมนะ เรื่องแบบนี้ที่ ที่มันเป็นเรื่องที่ยังไม่มีหลักฐานไม่มีการไต่สวนไม่มี สภาวะแวดล้อมที่บ่งชี้ชัดเนี่ย ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่เราไม่ควรจะพูดมันก็คล้ายๆกับเรื่องดราม่านี่แหละ คือเส้นทางของมืออาชีพจริงๆนะครับเวลาเดินไปเนี่ยเขาจะต้องไม่คิดเรื่องไม่เป็นเรื่อง เราจะต้องคิดที่สิ่งที่เรากำลังทำอย่างจริงจังนะ ปัญหาของเราคือเราไม่ค่อยจริงจังตอนนี้นะครับโค้ชมาซาดะอิชิอยู่ที่ญี่ปุ่นเนี่ย ก็ไม่ได้อยู่เฉยๆครับแทนที่จะกลับไปครอบครัวนะฮะไปหาครอบครัวภรรยาเนี่ย ก็พักผ่อนแล้วครับแต่เขายังเดินทางไปหาเอกนิษฐ์ปัญญาอยู่ ในการไปให้คำแนะนำต่างๆนะเท่าที่ดูในข่าว ก็ถือว่าอิชิเนี่ยเขามีสมาธิในการทำทีม เราเอาจิตใจในการทำพอสมควร คือ คือถ้าคนทำงานจริงๆอ่ะจะเข้าใจเรื่องนี้เลยนะครับ คือผมเองเนี่ยผมทำงานมาเนี่ย ผมเนี่ยทั้งตัวทั้งใจครับเวลาผมทำงานนะเช่นเดียวกันกับทำคลิปเนี่ยผม ผมทั้งใจจริงๆนะเวลาผมทำคลิป นะครับ ใครจะว่าผมจริงจังก็ช่างใครจะว่าผมเป็นยุคเก้าสิบอะไรก็ช่างอ่าแน่นอนครับผม Gen X แต่ผมมีความจริงจังนะผมคิดว่าเวนี้แหละ มันเป็นเวที่ทำให้เราเนี่ยมีมุมมองที่ค่อนข้างที่จะตรง แม้ว่าจะประสบความสำเร็จหรือไม่แต่เราก็ดีใจที่เราได้ทำในสิ่งที่ดีครับเหมือนกับมาดามแป้งโพสต์เมื่อวานเนี่ยนะครับว่า คลื่นลมต่างๆเนี่ยมันทำให้ต้นไม้ในอย่างรากลึกขึ้น ปัญหาและอุปสรรคเนี่ยมันสร้างคนเราครับ สร้างให้เราแข็งแกร่งขึ้นนั่นแหละพูดในอีกเวหนึ่งทางหนึ่งอะนะครับความจริงจังเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งไม่ดีนะครับ ความสนุกหรือว่าความไร้สาระหรือว่าความสิ่งบันเทิงเนี่ยมันมันก็มีผมก็มีนะทุกคนฟังเพลงทุกคนดูตลกทุกคนทำอะไรทุกอย่างอะแต่เวลาความเอาจริงเอาจังเราต้องมีฮะ เราต้องมีในปริมาณที่ให้มันเยอะด้วย นะคงได้ยินข่าวว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยมีความเครียดสูงนะครับมีอัตราการฆ่าตัวตายนะครับ มีความเครียดในชีวิตสูงใช่ครับเพราะว่าเขาเป็นสังคมที่มีบุคลิกภาพในความจริงจังในการทำงาน และผลลัพธ์ที่เขาได้มันต้องแลกมาด้วยสิ่งเหล่านี้แต่ว่าผมเองไม่ได้กะว่าให้เราจริงจังขนาดนั้นครับ แต่ว่าเราลดไอ้เรื่องดราม่าไอ้เรื่องสนุกสนานลงมาเพื่อจะทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเกี่ยวกับสังคม ตอนนี้เนี่ยเรามองเฉพาะการทำมาหากินใส่ปากใส่ท้องเท่านั้น แต่เราไม่คิดเรื่องนวัตกรรมหรือความก้าวหน้าอะไรทั้งสิ้น มีน้อยมากครับเพราะว่าสังคมเราเนี่ยมันเป็นสังคมที่ผมดูนะฮะว่า บ้านเราเนี่ยจะเสียงแตก ขัดแย้งนะครับชอบความขัดแย้ง อยู่ดีๆก็จะมีฝ่ายค้านแล้วครับฟุตบอลตอนนี้ นะครับ มันเป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่ามัน มันเป็นสิ่งที่เราไม่ร่วมมือกันในการก้าวเดินนะ ไอ้สิ่งเหล่านี้ผมคิดว่าถ้ามันไม่เหนือบ่าฟ้าแรงเราเนี่ยครอบครัวฟุตบอลเราควรจะ อ่ามีจุดมุ่งหมายเดียวกัน นะครับสิ่งใดดีเราก็ต้องชมเชยนะครับชื่นชมแล้วก็สนับสนุน แล้วก็เราต้องรู้จักมีมุทิตาจิตก็คือความความพลอยยินดี ถ้าเห็นส่วนรวมถ้าเห็นสิ่งที่มันดีเกิดขึ้นถ้าเห็นช่องทางที่มันจะดีเราต้องคนละไม้คนละมือครับ ทีมชาติไทยตอนนี้ต้องการกำลังใจฮะ ในระยะเวลาเนี่ยการเปลี่ยนผ่านมันเกิดขึ้นมาแล้วแต่ต้นตอนต้นปีนะเราสร้างผลงานขึ้นมาระดับหนึ่งตอนนี้ไม่ใช่ระยะเปลี่ยนผ่านนะครับ ทุกครั้งนะถ้าเกิดว่าเราตกรอบฟุตบอลโลกนะครับจากทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆมาเราจะเป็นระยะเปลี่ยนผ่านถูกไหมครับ แต่ครั้งนี้ไม่ใช่นะมันไม่เหมือนทุกครั้งนะครับ ครั้งนี้เป็นระยะที่เราต้องส่งนะ เราก้าวขึ้นมาในระดับขั้นบันไดขั้นแรกขั้นสองแล้วต่อไปเราต้องส่งไปขั้นสามขั้นสี่นะครับ การส่งครั้งนี้มันต้องอาศัยพลังนะอาศัยความเข้าใจนะ หลังจากที่โค้ชอิชิและมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำเนี่ย ได้สนับสนุนฟุตบอลไทยและทำทีมฟุตบอลไทยขึ้นมาในระดับหนึ่งของอาเซียน ในระดับที่สิบหกของเอเชียนะครับ และอันดับที่เก้าสิบเก้าของโลก ซึ่งมันขึ้นมานะในระดับโลกเนี่ยเราขึ้นมาตั้งสิบกว่าอันดับ นะครับในระดับเอเชียเราก้าวขึ้นมาในระดับที่สิบหก นะครับตอนนี้เราอยู่เหนือทีมชาติอินโดนีเซียนะครับ และทีมที่เราเคยชนะอย่างคีร์กิสถานเข้ารอบสิบแปดทีมสุดท้ายฟุตบอลโลกนะครับ คีร์กิสถานเข้านะครับโอมานก็เข้าครับทีมที่เราเสมอซาอุดิอาระเบียที่เราเสมอก็เข้า นะครับจีนก็เข้าครับ เขาเข้ารอบไปแล้วแต่เรามีอะไรล่ะครับ เรามีผลทางด้านเทคนิคนะที่เราตกรอบอะ ไม่ได้เกี่ยวกับศักยภาพเรานะครับถ้านับตั้งแต่เดือนมกราคมมาถึงวันที่เราแข่งเสมอจีนเนี่ยเราไม่ได้แพ้จีนเลยนะครับ ทั้งด้านสถิติทั้งด้านฝีเท้าเราไม่ได้แพ้จีนเลยแต่เราตกรอบ เห็นไหมครับว่า ระยะที่เราก้าวเดินมาปัญหาอุปสรรคมันยังมีครับ ทั้งที่เราทำผลงานได้ดีมาก เราอย่าเอาประเด็นตรงนี้มาทำให้เราท้อใจนะต้องกราบเรียนท่านผู้ฟังที่เคารพอย่างนี้ฮะ ว่าระยะนี้เป็นระยะที่เราต้องส่งทีมชาติไทยขึ้นไปอีกครับ ร่วมแรงร่วมใจตอนนี้โค้ชมาซาดะอิชินะ กำลังเตรียมตัวที่จะกลับมาเมืองไทยนะฮะต้องให้ท่านพักผ่อนหน่อย หลังจากที่เฮดโค้ชคนนี้เนี่ยมามาทำทีมให้เราเนี่ยห้าหกเดือนเนี่ย ทำทั้งวันนะ ทั้งวันไม่มีวันหยุดนะอิชิทำงานตลอดไม่ว่าจะลงแข่งหรือไม่ลงแข่งมีทัวร์นาเมนต์หรือไม่ออกตระเวน scout ผู้เล่นนะฮะ เข้าประชุมกับมาดามแป้ง ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อจะทีมชาติไทยก้าวเดินไปได้เขาทำงานคุ้มค่าก็แล้วกันฮะในการจ้างเขาเนี่ย ผมก็เพิ่งเคยเห็นนะโค้ชขยันขนาดเนี้ย ขนาดเวลาพักผ่อนของเขาเขายังเดินทางไปหานักเตะอดีตทีมชาติไทยที่ญี่ปุ่นนะครับ เดี๋ยวกลับมาครับแนวโน้มการสร้างทีมเนี่ยทีมชาติไทยชุดใหญ่กับทีม ยู ยี่สิบสาม เนี่ย นะครับแล้วเราก็จะได้ไปเจอกับเพื่อนเราอย่างสิงคโปร์ด้วยใน เอ เอฟ เอฟ เนี่ยปลายปีเนี่ย นัดเหล่านี้เป็นนัดที่เราควรจะติดตามเพราะว่าอนาคตของ ยู ยี่สิบสาม ชุดที่มาซาทาดะอิชิจะลงมาทำนี้นะครับเป็นชุดที่จะเชื่อมโยงไปยังทีมชาติไทย นะครับที่จริงแล้วผมคิดว่าน่าจะมีโค้ชไทยนะครับเข้ามาร่วม นะครับใน ชุด ยู ยี่สิบสาม ด้วยเพื่อจะ อาช่วยกันนะครับ แต่เรื่องแบบนี้มันอยู่ที่ดุลยพินิจของมาดามแป้งหรือสมาคมว่าจะจัดการอย่างไร แต่ทีนี้ถ้าในระยะนี้เราเป็นระยะที่กำลังแข่งฟุตบอลยูโรอยู่อย่างเข้มข้น ผมก็ดูทุกคืนแหละครับแต่ผมไม่อยากพูดถึงเฉยๆ นะฮะต่างคนต่างดู เราก็ดูเอาความสุขของเรานะครับดูแบบนั้นเขาเรียกว่าดูความสุขนะครับดูแบบ entertain ดูแบบมีความสุขในการดูฟุตบอลระดับโลก แต่เรานะฮะดีเอ็นเอช้างศึกครอบครัวฟุตบอลไทยเนี่ย เราเราไม่ลืมเด็ดขาดเกี่ยวกับทีมชาติของเรา ที่อยู่ในระยะ ไม่ใช่ระยะเปลี่ยนผ่านนะผมพูดแล้วมันคือระยะที่เราต้องส่งขึ้นไป เราต้องร่วมใจร่วมพลังกันนะฮะ ในช่วงนี้นะ อิชิกลับมาเนี่ย ปลายปีนี้เราจะแข่ง เอ เอฟ เอฟ นะครับแล้วก่อนหน้าจะแข่ง เอ เอฟ เอฟ เนี่ยมันจะมี ฟีฟ่าเดย์ขั้นกลางก่อน กันยาตุลาพฤศจิกาเนี่ย นะครับก็รอดูว่าสมาคมฟุตบอลประเทศไทยเนี่ยจะจัดทัวร์นาเมนต์ เป็นลักษณะที่เป็นบอลถ้วยหรือไม่หรือจะจัดเป็นการอุ่นเครื่อง นะครับระยะนี้เนี่ยเราอาจจะยังไม่เห็นตัวผู้เล่นอย่างสุภโชคสารชาติครับซึ่งมีอาการบาดเจ็บ ตอนนี้ก็กลับมารักษาตัวนะครับโดยสมาคมโดยมาดามแป้งก็ดูแลนะครับเพราะว่าการรับใช้ชาติในแมตช์สุดท้ายในการเจอสิงคโปร์โอ้โหสุภโชคสารชาติเราเนี่ยตั้งแต่แมตช์จีนแล้วครับ เขาเป็นนักเตะที่ทุ่มเทให้ทีมชาติไทยเรามากครับ อันนี้น่าชื่นชมเราต้อง อ่า ชมเชยนะครับสุประโชคในครั้งนี้อย่างมากเจ้าเช็คเนี่ย อนาคตเนี่ยเขาอายุยังน้อยนะครับ อนาคตเขาอาจจะได้เป็นกัปตันทีมชาติไทยหรือเป็นตัวจักรสำคัญในเกมที่เราจะมุ่งสู่ฟุตบอลโลกในปี สองพันสามสิบ ก็ได้ ใครจะรู้ครับ สุประโชคดีวันดีคืนนะครับตั้งแต่อยู่กับซัปโปโรมาระยะหลังได้ลงเล่นเนี่ย นะครับตอนนี้เขาได้รับอาการบาดเจ็บผลจากการลงช่วยทีมชาติไทยนี่แหละครับทำให้สุประโชคได้รับบาดเจ็บ เขาทุ่มเทเนี่ยในสิ่งที่เราต้องชื่นชูนะ นะครับเรื่องนี้มีคนพูดกันน้อยแต่ผมขอพูดในรายการผมเลยว่าผม ผมขอชื่นชมเช็คเป็นอย่างยิ่งครับที่ทุ่มเทให้กับทีมชาติไทยเรา นะครับ ทุกหยดน้ำตาต้องได้รับการตอบแทนครับน้องเช็คงานนี้ งานนี้ทุกสิ่งเก็บไว้ในใจ สิ่งที่เราไม่ควรจะพลาดไม่เราไม่ควรจะแพ้เราไม่ควรจะตกรอบนะครับ ทุกอย่างมันต้องได้รับการแก้ไขและเดินหน้าต่อไปให้สมกับสิ่งที่ อ่าสุประโชคทุ่มเทแน่นอนครับ กำลังใจนี้จากแฟนบอลจากครอบครัวฟุตบอลไทยขอให้อย่างเต็มที่ รักษาอาการบาดเจ็บให้หายพร้อมเมื่อไหร่ค่อยแข่ง แต่ตอนนี้ได้ยินข่าวดีจากนิโคลัสมิเกลสันหรือนิโก้ของเราเนี่ย อาการบาดเจ็บดีขึ้นแล้วครับลงมาฝึกซ้อมได้แล้ว นิโคลัสมิเกลสันก็น่าจะมาช่วยทีมชาติไทยในนัดฟีฟ่าเดย์ได้ นิโก้จะได้ช่วยทีมชาติไทยไปอีกระยะยาวเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วคือนิโก้เป็นทีมชาติไทยล้านเปอร์เซ็นต์แล้วครับตอนนี้ นิโก้หัวใจเป็นช้างศึก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเพียงแต่ว่าระยะที่น่าเสียดายคือแข่งกับทีมชาติจีนนัดเจ้านัดเยือนเนี่ย นะครับ ขออภัยนะฮะแข่งกับทีมชาติจีนนัดเยือนแล้วก็มาเจอสิงคโปร์นัดเหย้าเนี่ยของสิงคโปร์เนี่ย นะครับเราไม่ได้มีนิโก้ลงมาช่วย แต่ผมคิดว่ามันก็เป็นสิ่งที่ ไม่ถึงกับเป็นแมตช์ที่ เราทำได้ไม่ดีเราไปเสมอจีนได้แต่ว่าเรามาชนะเราชนะนะครับสิงคโปร์ นะครับไม่ใช่เราแพ้นะ ที่เราตกรอบเพราะประตูเราไม่ถึงเนี่ย ก็ถือว่าทีมชาติไทยทำได้ดีแล้วครับ บทเรียนบทนี้นะผมอยากจะพูดตรงๆอะไรสักอย่างนะ คือจริงๆแล้วถ้าจะพูดไปเนี่ยผมไม่อยากตอกย้ำอะไรนะครับ แต่สิ่งที่มันเป็นบทเรียนครั้งสำคัญก็คือ ศูนย์หน้าดาวยิงของเราเนี่ยในระดับเอเชียถ้าพลาดมันจะเกิดเหตุการณ์ใหญ่อย่างนี้ครับ มันจะเกิดเหตุการณ์ที่เสียใจมันเป็นโศกนาฏกรรมเลยนะครับ ถ้าเกิดเราถึงเวลายิงแล้วเรายิงไม่ได้เนี่ย ถ้าสมาธิเราไม่ดีเนี่ย ผลกระทบมันใหญ่หลวงมาก แม้กระทั่งกองหลังเราเหมือนกัน ขึ้นไปเล่นระดับเอเชียแล้วถ้าคุณไปพลาดง่ายๆให้เขายิงเราได้ง่ายๆเนี่ย นะครับยกตัวอย่างเช่นอุซเบกิสถานที่ยิงเราได้ อย่างง่ายๆในครึ่งหลังนะ แล้วก็แมตช์ที่เจอกับสิงคโปร์ที่เราพลาดนิดหนึ่งจริงๆนิดเดียวแค่นั้นเองครับนิดเดียวแค่นั้นก็มากพอสำหรับการยิงใน ในนักเตะระดับฝีเท้าชั้นนำเนี่ยเขายิงได้เลย สิ่งที่มันส่งผลกระทบนะ แล้วก็ศูนย์หน้าเราเนี่ยจังหวะที่ยิงได้ยิงไม่เข้าเนี่ย ระดับฟุตบอลระดับโลกหรือเอเชียเนี่ยลูกบางลูกที่เราพลาดเนี่ย มันส่งผลกระทบมหาศาลมากนอกจากนักเตะที่พลาดนั้นจะเสียใจแล้วนะครับ มันยังส่งผลกระทบไปหมดเลย ทางด้านแฟนบอลนับล้านคน นะครับสมาคมทั้งสมาคมนายกสมาคม ทุกอย่างเป็นเอฟเฟกต์ทั้งหมดครับ มันทำให้มีน้ำตาให้เพื่อนมีน้ำตามันทำให้ทุกอย่างมัน มันเกิดประเด็นขึ้นมาหมดเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าสังคมฟุตบอลไทยครอบครัวฟุตบอลไทยเราเนี่ย มันยังไม่หนักแน่น ไอ้คำว่ารู้แพ้รู้ชนะของเราเนี่ยมันยังไม่เต็มหัวใจ ดังนั้นมันจึงเกิดเหตุการณ์ที่พลาดไม่ได้ นะครับผมบอกไว้แล้วครับว่าเชียร์ทีมชาติไทยหรือเราเป็นครอบครัวฟุตบอลเนี่ยมันต้องพลาดได้สิครับเกมกีฬามันต้องมีแพ้มีชนะตกรอบก็ไม่เป็นไรให้กำลังใจกัน แต่ที่พูดนะครับว่ากองหลังของเราหรือศูนย์หน้าของเราถ้าเราพลาดในระดับเอเชียเนี่ย เราจะเจ็บปวดอย่างมากและผลกระทบมันอยู่ในระดับมหาศาลนะ มันกระทบไปหมดเลยครับ ถ้าเราแทงสนุกเหมือนมันไปสี่ห้าชิ่งอ่ะ เพราะอะไรครับเพราะว่าครอบครัวฟุตบอลไทยเรายังไม่หนักแน่น เรื่องเล็กๆบางทีก็ไปปั่นเป็นเรื่องอื่น เรื่องไม่เป็นเรื่องก็จับโยงมาหากันกับเรื่องที่เราพลาด นี่แหละครับเป็นสิ่งที่ควรระวังว่า ตอนนี้ทีมชาติไทยเราไม่ใช่ทีมในระดับภาคพื้นอาเซียนธรรมดาเนี่ย เราก้าวขึ้นไปส่วนหนึ่งแล้วตัวครึ่งตัวแล้วครับจะไปหมดตัวแล้วในระดับเอเชีย การพลาดในการเล่นเนี่ยจะจะต้องไม่เกิดขึ้นนะ นักเตะระดับนี้จะพลาดไม่ได้เลย จังหวะควรจะได้ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องได้ จังหวะที่ยืนอยู่หลังเนี่ย ลูกง่ายๆไม่ควรจะพลาดให้เขายิงประตูเราได้ ตรงนี้เป็นจุดที่ผมคิดว่านะน่าจะเสริมเข้าไปใน ความคิดเราเลยว่าเมื่อก้าวขึ้นมาสู่ระดับที่เป็นระดับเอเชียระดับโลกแล้วในการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ระดับนี้เนี่ย การพลาดจะจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าเกิดเปอร์เซ็นต์นั้นมันเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนี่ยต้องไม่พลาดครับ และสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นจากอะไรรู้ไหมครับเกิดขึ้นจากหัวใจที่มันนิ่งครับ ฝีเท้าเราได้อยู่แล้วปกติเราไม่พลาดนะ นักเตะของเราไม่เคยพลาดเลยไม่ว่าจะเป็นศูนย์หน้าหรือกองหลังจะไม่พลาด แต่หัวใจเราไม่นิ่งไงครับมันก็เลยพลาด มันต้องค่อยประคับประคับประคองไปแล้วครับเรื่องแบบนี้เพราะว่า หลังจากการแข่งแล้วมาเจอสังคมที่มันไม่นิ่งเจอ ความรู้สึกที่เราไม่ร่วมมือร่วมใจกันเนี่ยมันก็ทำให้นักเตะมีหัวใจหัวใจที่ค่อนข้างที่จะ คือความคิดมันสับสนนะครับ บางครั้งก็กลัวกลัวว่าถ้าเกิดเราพลาดไปเนี่ย จะโดนบูลลี่แน่ๆเลยแล้วมันจะมีผลกระทบกับคนนั้นคนนี้แน่ๆเลยพอพอเราคิดมากๆเราก็พลาดไปเลยฮะ ก็เป็นเสียอย่างนั้น นะครับ สำหรับนะครับก็ดีใจครับมี อ่า คนรุ่นใหม่ไฟแรงนะครับเป็น หนุ่มไฟแรงนะครับเป็นคนรุ่นใหม่ได้ขึ้นมารับผิดชอบเกี่ยวกับไทยลีกเนี่ย ถือว่าเป็นนโยบายที่มาดามแป้งเนี่ย กำลังวางโครงสร้างทั้งหมด ให้กลายเป็นโครงสร้างที่ก้าวเดินต่อไป เห็นวิสัยทัศน์แล้วผมก็ดีใจครับ ท่านก็ มีคำพูดที่ค่อนข้างที่จะผมประทับใจเกี่ยวกับเรื่องว่าอะไรผิดอะไรถูกก็ต้องว่าไปตามนั้นและเห็นสากลเห็นชาติเห็นชาติเห็นทีมใหญ่เราเป็นหลัก สิ่งเหล่านี้แหละครับควรจะช่วยเหลือกัน ให้มันก้าวเดินเข้าไปแนวโน้มมันดีแน่ครับ เมื่อมีคลื่นมีลมเข้ามาปะทะเรามีพายุมีฝนมาปะทะเราเนี่ยมันทำให้รากเราแข็งแกร่งถูกต้องครับ มันจะแข็งแกร่งขึ้นไปเรื่อยๆแน่นอนครับถ้าเราก้าวเดินไม่หยุด นะครับดังนั้นนะครับ เดือนหน้าเราคงเห็นหน้าเห็นหลังเกี่ยวกับทีมชาติไทยว่าเราจะก้าวเดินไปอย่างไร นะครับ สิ่งอะไรที่มันผ่านไปแล้วนะครับให้มันผ่านไป วันข้างหน้าสำคัญที่สุด ทีมชาติไทยเราเนี่ย จะต้องช่วยกันดูแลครับ ตอนนี้เราก้าวมาไกลแล้ว สิ่งที่จะก้าวต่อไปเนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้องร่วมมือร่วมใจกัน นะครับ passion นี้จะต้องไม่ลดนะ จะต้องมีความเข้มแข็งไปตลอดและผมก็จะพูดอย่างนี้ไปตลอดนะครับ สิ่งละอันพันละน้อยในในคลิปของผมเนี่ยแน่นอนครับทุกคลิปมีเรื่องบางเรื่อง นะครับซ่อนอยู่ในคลิปผมเสมอ มันอยู่ที่ว่าท่านจะฟังผมในประเด็นไหนแค่นั้นเอง นะครับแต่ผมบางอย่างนะผมก็ไม่อยากจะพูดให้มันชัดเจนอะไรมาก นะครับผลกระทบมันเยอะ บางอย่างผมพยายามเท่าที่ผมจะพูดได้ แต่ที่แน่ๆคือระยะนี้ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ระยะเปลี่ยนผ่านเป็นระยะที่เราต้องส่งทีมชาติไทยเราให้ก้าวหน้าต่อไป แต่มันเป็นระยะที่อันตรายอย่างยิ่งครับ ระยะนี้แหละครับระยะอันตรายถ้าเกิดเรา มีกำลังใจที่ตก หรือมี passion ที่ไม่เต็มนะ มันจะทำให้ทีมชาติไทยเราเกิดปัญหาและปัญหาเหล่านี้มันจะแก้ยากมากครับ ดังนั้นความต่อเนื่องการให้กำลังใจจึงเป็นสิ่งสำคัญที่สุดครับในระยะนี้